ปอดดอกไงครับผม ปอด อืม โอ้ได้อยู่ตัวนี้ สวัสดีครับผมอบสอนเออีสานพลัดถิ่นครับผม วันนี้ เขาป่าเขาดงครับผมหาเก็บเห็ดไปแกงมื้อแลงครับ ไปไปไปมาหวานมองแล้ว พอได้แกงแรงครับเห็ดกินแรงนี่ครับผม ช่วงนี้กับพอได้มาเศร้าปานใดครับมา สวยๆนี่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  นี่ดอกตูมด้วยตัวนี่ เห็นไหม
เห็ดปวก
เห็ดไอ้หน้าขาว เห็ดหน้าขาวครับพี่น้องตอนนี้ไง อยู่เกาหลีครับเห็ดอยู่เกาหลีอันนั้นมันดอกตุ่มเอาได้บ่นั่น น้อยพูดบ่
น้อยโพด
เห็นบ่ อยู่เกาหลีครับผมมันก็ ที่ว่ากินกันก็สิมีเห็ดเพิง เห็ดหน้าขาวครับแล้วก็เห็ด เห็ด เห็ดน้ำหมากครับเห็ดกอแดงครับผม ไปไป ดอกนี้เป็นอะไรดอกนี้ โอ้พี่น้องเลย ดันขึ้นมาครับผม โอ้ขาบักไงครับเริ่มเฒ่าแล้วครับผม นี่ครับ เก็บเห็ดครับเก็บเห็ดไปแกงพี่น้อง อืมนี่ เอ้ยขากับบ่ได้ เห็นปะ ดอกตูมปะ เออเนี่ย ยังว่ามาเศร้ามาเศร้ามันตูมแล้วมาย้ำมือแรงมัน ช่วงอยากสิบานเนี่ย พาดเพียครับพี่น้อง หลายครับหากินง่ายครับผม นี่ก็เป็นช่วงหน้าฝนก็สิพากันมาเก็บเห็ดครับเห็ดป่านี่แหละครับ เห็ดที่เขากินประจำก็สิเป็น เห็ดตัวนี้ครับเห็ดหน้าขาวนะครับ แนวอื่นก็บ่กล้ากินครับผม บ่กล้าเสี่ยง ออกเข้ามาหลายคนแล้วพี่น้อง กินเห็ดเบียร์ ไม่เป็นได เอาคือได้ตั้งแต่เอ้
เฮ็ดอิหยัง
โอ้ย นอนมันกินเบิดตัวเนี่ย ว่าอยู่เหลือแต่ขาเฮ้ ใส่
เขาเอิ้นเฮ็ดหยัง
เห็นหน้าขาว อืมนี่ดอกตูมโอ้ดอกตูมไหลตัวเนี่ย นี่ครับผมดอกตูมกำลังออกครับ ลองเคลียร์เบิ่งเพียง ให้ดอกตูมแล้วแซ่บ อันนี้ก็ว่ามันเห็ดขี้กระเดียนนะครับนี่ แต่ว่าก็บ่กล้า บ่กล้าเอา โอ้มันเหลือแต่ขา อืมแสดงว่าไอ้หนอนมันกินเนาะ เป็นได อืม
ได้แต่เฮ็ดนี่
อืมมีแต่เห็ดอันนี้แหละ เห็ดเห็ดแดงนี่จักหน่อย จักหน่อย ออก ออกว่าค่อยพร้อมกันปานใด อาจสิมีอยู่แต่หากมันหน่อย
เฮ็ดสุด
เฮ้ยพี่น้อง เห็ดน้ำหมากก็กำลังออกครับผม นี่ครับ อืม ได้การครับได้การครับออกอยู่ครับ เห็ดน้ำหมาก อืม นี่ครับผม
ยังไงดอกนี้มันเฒ่าแล้ววะ
หืม
เฒ่าแล้ว
อู้ดอกบักใหญ่ตัวน่ะ บ่เท่านะเท่าอยู่บ่
เอาแล้ว
ปอดดอกไงครับผม
เอาแล้ว
ปอด อืม โอ้ได้อยู่ตัวนี้
โอ้ยยังไร
โอ้ว่าแล้ว เอ้า นี่มันเห็นยังไง เอ้าเด็ดเราบ่เอา
เอาเปิด
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้พอเลย ไม่เกี่ยงเลย
อืมไงเกียร์มันไหล นี่ฟื้นเขาเจ้าอหย่างมัน เฮ็ดหยังนี่ เฮ็ดน้ำหมากตัวนี่ อืม ใหญ่ดีแท้ปะ เริ่มยี่เถ่าแล้ว เถ่าแล้วครับ นี่ครับผม นี่ครับผม น้ำมือแรงยังค่อยเห็นดีครับพี่น้องน้ำมือเศร้ามันหัวตาตูมครับ แต่ว่านี่ก็ แก่แล้ว อันนี้ได้ดอกตูมครับผม ดอกตูมดอกตูม นี่ครับ ดอกตูม โอ้เมื่อยแล้วครับผม <laughs> นี่ครับเห็ดกอแดงกับเห็ดหน้าขาวครับ ไปไปกันต่อ
มันเร็ว มันดอกดอกดอก
ครับผม ได้มาเราเห็ดครับผมว่าสิแก้วครับ เจ้าเห็ดเจ้าเห็ด นี่ล่างมาเรียบร้อยแล้วครับดังไฟเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
กี้กี้วันนี้กี้
ฮะจีตัวบ่เนี่ยเอาเอาไม่เสียบบ่ฮึ
เออเออมาตะแกรงมันดิล่ะตะแกรงมันดิล่ะ
เสียบบ่ นี่
เออ
หาเงินต่ออยู่
นี่ครับผม
ไปไปไปหาเงินมาอาทิตย์ไหนอีกด้วย
ครับปิ้งเห็ดแก้วครับ
ไปเบิ่งที่หน้าฟาร์มเห็ดตัวไปเดี๋ยวนี้เอา
เพียงเดียวเดียวอย่าเดี๋ยววันกัน
เอากระตาไปใส่เลย
โอ้ยกระดันแล้ว
แม่กันนายธรรมดาเหรอเว้ย มันจะคุ้นทางกัน เออที่ธนาตุเทียมจะได้ใจตัวเนี่ย
เห็ดกอแดงกับเห็ดหน้าขาว
เอากระตาไปใส่ยังไง
นานนะ
เอ้า มึงเมาบ่เนี่ย
เอาไว้เอาไว้
อ๋อเอาซ้ำนี่พอเอาซ้ำนี่ก่อน
เดี๋ยวพันพวกไว้เดี๋ยวพัน
เอาซ้ำนี่พอพอพอได้แก้วครับ เจ้าเห็ดทิพดอกครับกับผลอีกยี่สิบผลครับผม
เขาเปลี่ยนแผนเห็นมันนี่เขาโยนถามได้ไหม
ครับกำลังบรรเลงปิ้งครับปิ้งเห็ดครับผม
เออเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปใจเย็นขายหาก่อน
ปิ้งเห็ดตำแก้วครับพี่น้องครับได้มาซ้ำนี่แหละครับพอได้หาโดนครับหา หามาพอได้แก้วครับผม หามาหลายกับขี้ข้านเห็ดครับขี้ข้านล่างพี่น้องเอ้ย
เป็นจะหลวงเป็นจะหลวงอยู่ไหนเป็นจะหลวงอยู่
ชมบรรยากาศครับวันหยุดครับผม
บอกเบ็ดว่าอะไรนะกวนหนึ่งพวกน่ะ
เอาโอเคครับเพียงแล้วกินแล้วอยากก่อนครับพี่น้องก็ เป็นจบคลิปเท่านี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะครับผมเนาะ มือหน้าฟ้าไม่เดี๋ยวสิไทยเบิ้งครับไปบุกป่าเห็ดป่าใหญ่พี่น้องเบิ้งครับ นี่ก็ซ้ำนี้ก่อนครับผมขอบสวัสดีสวัสดีครับ